อ่าลองเล่สักเรื่อง
ตอนนั้นมันมีอยู่เรื่องหนึ่งพี่น้องเป็นเรื่องที่ผมเองถือว่าผู้หญิงคนนี้ลอกได้เก่งที่สุดเลย
อ่าอ่า ปันเปลือ
อ่าเป็นเมียของตลกเหมือนกันครับอ่าแฟนแกชื่อแดงครับพี่แดงพี่แดงตอนนั้นผมตีกลองอยู่อ่า
อืม
วี ไอ พี ครับ วี ไอ พี ที่หาดใหญ่ และผมเองตีกลองอยู่ผมเคยเห็นตลกชุดเนี้ยตลกคณะชุดเนี้ยมีคุณใจคุณใจยิ้มแป้น
อืม
แล้วก็พี่แดงนี่ฟันแกจะหักสองสองเทประนาครับ
อ่า อืม
อ่าก็เดินสายเล่นอยู่ตามตามคาเฟ่นะตอนนั้นแต่ผมเองนี่คือเป็นมือกลอง
อืม
อ่าแล้วทีนี้พอพี่แดงแกเสีย
อืม
เมียแกอยู่สวยนะครับพี่น้องอยู่สวย ผมจำได้คนนั้นเราไปรับเชิญกันที่อ่าปากปลาครับพี่น้อง
อ่า
อ่าที่เรางู
อ่า
อ่าแล้วแต่มันมันเป็นเรื่องที่ว่ามันสนุกครับพี่น้องครับเรื่องนี้นะผมผมคิดว่านุกจะจะรักผมนะคือพี่แว่นวรนาถเนี่ยแกรู้จักกับผู้หญิงคนนี้
อ่า อ่า อ่า
กับกับกับเมียพี่แดงเนี่ย ทีนี้พอพออ่าพอพี่แดงเสียอ่าพี่แว่นก็คือประมาณว่าจะเอามาทำเมียแทนอะไรประมาณเนี้ย
อ่า
อ่าผมนั่งกินเหล้ากันพี่น้องผมเมากันนุกเกียผมไปถึงเข้าไปถึงที่ห้องแบบตอนนั้นปักอ่าเปิดห้องพักคือห้องเดียวเลยครับพี่น้อง
อ่า
อ่ามีคุณพลไพโรจน์มีคุณจักรชัยมงคลทองมีผมแล้วก็มีบี้เมืองลุงมีครูธรรมชาติแล้วก็มีพี่แวน
อืม
อ่าตลกคณะทุกที่โดนในตอนนั้นคือมีแพทเท่งอ่าอยู่ครบ
อ่า อืม
ถึงทีนี้ผมเข้าไปถึงเปิดห้องนะครับเห็นพี่แว่นก็นั่งกอดนั่งจูบกับผู้หญิงคนนี้อ่าพออยู่สักพักหนึ่งจักรชัยไม่รู้มาจากไหนครับพี่น้องมาถึงยักคิ้วสองทีอีสาวนู้นไปกับจักรชัยปลามพ้นเลย ไปอย่างเดียวไม่ว่าครับพี่น้องครับคือวางแผนวางแผนได้ละเอียดละออมาก
<laughs> ไม่ เออ ปั่นเพื่อ
เขาไปเปิดห้องไว้ห้องหนึ่งพี่น้อง ไปเปิดห้องไว้ห้องแล้วก็บอกบอกกับผมว่าโทงเออ
อ่า
ไปตอนน้องที่ห้องนั้นตัวเดียวนะจะมีผู้หญิงเข้าไปหาโทง
อืม อืม
อ่าโทงไปนอนรออยู่ได้เลยผมด้วยความดีใจครับพี่น้องครับเที่ยวเดินสายอยู่ก็อย่างว่าครับพี่น้องครับเป็นเดือนเดือนกว่าจะได้รบบ้านอ่ะก็ถือว่าคืนนี้ปล่อยเปรตสักทีแต่ผมก็นุ่งอ่านุ่งผ้าขนหนูแล้วนุ่งผ้าขนหนูก็ไปนอนคลาวอยู่พี่น้อง
อ่า อืม อ่า
นอนคลาวอยู่ประมาณสักสิบห้านาทีได้ครับพี่น้องเสียงประตูดังแกรกผมอ่ะ
อืม อ่า
นึกเล็กกูสวัสดีนึกเล็กกู
เออเออ
ไฟในห้องเลยดับมืดเลยครับมืดแบบไม่เห็นอะไรกันเลย
อ่า
พอเปิดประตูแกรก
อ่าอ่า
ผมว่ามันนอนหัวใจนี่ตุ๊บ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 ที่เราตัวเรียกมาถึงว่าผมวัดเลยพี่น้องวัดเลยคิดความในใจ
เออ เออ
พอถึงนั่งบนเบาะเสียงดังเยือกโอ้เอ้ยตึ๊ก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 ความที่ดีใจพี่น้อง
เออ
เออหัวใจมันเต้นแบบเต้นแรงมากเลย
อ่า
ทีนี้พอนั่งบนเบาะเต้นใช่ไหมเขาก็เอนตัวนอนพี่น้องและตัวขาวปรีดเลยผมพอถึงคลำพี่น้องคลำคลำ
อ่า
ตายายแล้วที่เคยนี่หญิงว่าชายมานอนเปรตอยู่นี่นึกในใจยังไม่แหลงนะครับพี่น้องแล้ว
อ่า
คนที่มานอนข้างผมก็ ก็กอดกอดกอดผมเลยครับพี่น้องพอดีผมคือผมผมผมยาวไงเขาก็นึกว่าผมนี่คือผู้หญิงเหมือนกัน
อืม อ่า
ตกลงกลำไปกลำมาพี่น้องรู้ไหมครับว่าคนที่เข้ามาหลังผมนี่คือใคร
ก็อ่ะ
บี้เมืองลุงครับพี่น้อง
<laughs> แล้วตึ้งได้ปีปีกับก้าวมาปลื้มตึ้ง
คือ เขาไปหลอกเดี๋ยวฟังอ้อนฟังก่อนเขาไปหลอกหน้าโทงก่อนบอกว่าโทงเออไปตาตัวเดียวจะมีผู้หญิงเข้าตามไป
เออ อ่า
อ่าถึงทีนี้เขาหลอกไอ้บี้บอกว่าไปแต่ตอนนี้ผู้หญิงนอนรออยู่แล้ว นอนคราวอยู่แล้ว แต่แล้วเขาก็ไปกับจักรชัยแต่ผู้หญิงคนนั้นนั้น
เออ
ตกลงโดนหลอกตั้งสองคนอ้นแล้วเรากอดกันคือคือในความคิดกว่าต่างคนต่างต่างต่างอีได้นั่นนึกภาพออกไหม
ตึ้งได้ เออเออเออมาตึ้งกัน
กอดเลยแต่ไอ้บี้มันตัวขาวไอ้อ้น
เออมันมันมันปีบีเออ
อ่าไอ้บี้มันนุ่งผ้าขนหนูไปผืนเดียวเหมือนกันแล้วตัวมันขาวนะตัวก็คิดว่าผู้หญิงคนนี้มา ขาวได้เลย ปรับไปมาโต๊ะไอ้บี้นะตรงที่ปลัดเตียงเลย แล้วก็เปิดไฟทีนี้เปิดไฟก็หัวรอกกันเลยสองคน
ตกลงไม่ไม่ได้ตังค์เออ
ไอ้บี้บอกว่าเอา เออแล้วผู้หญิงคนนี้หลอกเก่งหน้าโตกินแล้วว่ะหลอกเก่งหลอกหน้าโตว่าไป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 นอนกล้าวเลยตอนเดียวจะมีผู้หญิงเข้าไปหาพอหน้าโตเข้าไปเทศมันมามาหลอกไอ้บี้ต่อว่าเข้าไปแต่ตอนนี้ผู้หญิงนอนรออยู่แล้ว
อืม อืม อืมอืม
โอ้เป็นประสบการณ์ที่น้าโทงได้รับนั้นเป็นบทเรียนเลยว่าเออคนที่คนหลอกเก่งนี่ก็เขาก็เก่งจริงๆแล้วผลสรุปพี่แว่นนะครับพี่น้องพี่แว่นเป็นคนที่น่าสงสารกว่าเพื่อน
เออ อ่า ปั่นเปลือ
ตาก็ไม่เห็นอยู่แล้วพี่น้องเพราะว่าเพื่อนเอาแว่นออกแต่นี่อีสาวนู้นไปจะปาเลยก็ไม่รู้
อ่า
แกโกรธพี่น้องแกโกรธแกมาแกไปอบเด็กมาคนหนึ่ง
อืมด้วยความเกลียน
เด็กที่บังกะโลแกเอออ้นเชื่อไหมว่าสองวันสองคืน
อืม
เจ้าของร้านมาตามนึกว่าเด็กคนนั้นตาย
เดี๋ยวแม่ปล่อยนี่นะ
พี่แว่นแกเอาแบบไม่ปลานีเลยไม่ยั้งเลย มาพวกเราจะกลับแล้วคือว่าเล่นเสร็จแล้วเจ้าของร้านไอ้ไอ้ไอ้ต่ออีกอะอ้นลองคิดเลยว่าตลกมัน ขนาดไหน กระดาษร้านคนนี้โต๊ะนี่เต็มไปแล้วนะเขาปูปูท่าข้างชายเลนั่งกัน
อ่า
กูเล่นคืนเดียวไม่พอเจ้าของวัดต่ออีกคืนนึง อ่าเขาเล่นคืนที่สองเสร็จพอคืนที่สามอีกกลับก็บอกต่ออีกสักคืนคุณร้อยกันนะตลกกันนะนี่ร้อยจริงๆ
อืม ก็รับต่อมา
สามคืนนะรับไปคืนเดียวเล่นสามคืน
อืม
แล้วก็โดนหลอกตั้งสามคืนอะไรนะโทกันนี่ แต่ว่าไม่รู้จะตับลือก็ถือว่าเป็นอ่า
ไม่ลาบเลย
บทเรียนบทบทบทเรียนลันที่เราได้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 เรียนรู้กับประสบการณ์ ว่าเราไม่เคยเจอผู้หญิงประเภทนี้
อ่า อ่า
แต่ด้าตัวเองไม่ได้คิดอะไรกับเขากับผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมเพราะเราเองก็ก็เรียกพี่
อ่า
แต่เขาเป็นคนวางวางแผนถือว่าได้ละเอียดมากที่สามารถหลอกหน้าตัวและกายพี่บังลุงเข้าไปนอนกอดกันอยู่ได้ในห้อง ถือว่าดีเขาเก่ง
เออ เออนี่มาช่วงท้ายๆรายการวันนี้นะให้อ่าฝากนาโทงฝากช่องทางการติดตามเลยก็ตอนนี้นาโทงทำอะไรอ่าปันปลือมั่งมีธุรกิจอะไรปันปลือที่จะให้อ่าแฟนคลับตรงเนี้ยเข้าไปติดตามนาโทงหรือว่าไปอุดหนุนนาโทงได้
น้าโทงเองก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับพี่น้องครับผมเองนะครับอ่าตอนนี้ก็นั่งไลฟ์สดกันอยู่ตั้งแต่เวลาตีเก้าแล้วครับหัวเช้าไปจนถึงเวลาตีสิบเอ็ดของทุกๆวัน แต่การไลฟ์สดของผมนี้รู้สึกว่าตอนนี้จะโดนปิดกั้นพอสมควรครับตามที่จริงแล้วแฟนคลับเข้าแลผมก็เหมือนกับเล่นหนังอ้นอยู่ทุกวันนี้แหละครับพี่น้อง
อ่า
วันหนึ่งสองสามหมื่นสี่ห้าหมื่นคนแต่ทุกวันนี้เหลือไม่ถึงพันคนครับพี่น้องครับ
อ่า อ่าครับ
ผมเองก็ไม่รู้จะทำปลือจนปัญญาเหมือนกัน อ่าก็อยากจะฝากรายการไอยะลังกาครับพี่น้องครับตรงนี้เพราะว่าถือว่าเรา
อืม
อ่าก็เรียกว่าเป็นรายการที่คลายเครียดออน
อ่ามันมันมัน
อ่าเปิดเพลงมอบความสุขให้กับแฟนคลับอ่าในยามวิกฤตในช่วงโควิดตรงนี้หยุดเชื้อเพื่อชาติ อ่าได้มีความสุขสนุกสนานกันแต่บังเอิญรายการของโทงเองก็ไม่รู้ไปดูอะไรของเคยเป็นปืนนะครับก็เลยเดินปิดกั้นมาตลอดทุกวันนี้
อ่า ก็อยากให้ไปช่วยแชร์ช่วยเล่กันนะอ่าช่วยเล่ช่วยแชร์เลยซึ่งก็ยังมีตอนนี้ก็คือสินค้าที่อุดหนุนในตรงได้ก็เป็นการ
ก็ขอฝากไว้กัน อ่า ก็มีเสื้อตัวนี้หลาน
อ่า อ่ามีเสื้อ
มีเสื้อมีเสื้อมีเสื้ออ่าน้าโทงมีเสื้ออยู่แต่ว่าตัวนี้น้าโทงไม่ได้โชว์ตามมาได้เราจะมาปิดอ่าอายาลังกาอยู่ตรงเนี้ย
เออมาเต้งยิ้มมาตัวที่ให้มาเต้งยิ้มมาตัวที่
เต็งเต็งเต็งไปหยิบเสื้อมา
อ่าเดี๋ยวแฟนแฟนรายการเลยถ้าใครสนใจเสื้อนะครับสามารถติดต่อได้ไปที่เอ่อทางอ่า Facebook โทง ทองแดงได้เลยนะครับโดยตรงเลยนะครับไปอุดหนุนนะโทงอุดหนุนศิลปินกัน
ไหนอะ เทงเอาเสื้อมาพ่อตัวที่ลูกตัวยางเดี๋ยวนวลนาออนไปเอามาแล้ว
อ่ามีอะไร โอเคครับก็ได้ได้
ตอนนี้ได้เวลาเหลือเหลือเท่าใดแล้วออน
รายการอาชีพ อ๋อไม่ได้ได้เรื่อยๆไม่ปลื้อ
ได้เรื่อยๆเพื่อนาทูอีกเก้าน้ำงวนพุงอีไตโหงเร็ว
เออว่าเราเราไปลาวในห้องน้ำขี้พลางลาวพลางเออ
เออ เอาเอาตัวตัวตัวมาตักตัวก่อนแต่ว่าตัวตั้งเพีย
อ่า อ่า เออในในหยิบมาเลยตัวอ๋อเป็นเสื้อสกรีนนะครับรูปนาโทงทองแดงเอง
อ่าเป็นเสื้อตะกรีนเนื้อผ้าดีหลานเนื้อผ้าอย่างดีเลย
อ๋อ นะครับสามารถเข้าไปอุดหนุนได้กันที่เอ่อ Facebook โทง ทองแดงนะครับเข้าไปได้เลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อนอ้อนเปิดเปิดเปิดเพลงให้เป็นกักฟังก่อนตะกี้ตา
ฮะ ไม่ไม่ปะนี้
เปิดเพลงให้เป็นกักฟัง
เล่นตุ้งอีกเก้าห้องน้ำอ่าให้นาโทงเข้าห้องน้ำก่อนว่านะแต่ปะนั้นเดี๋ยวผมขอบคุณนาโทงมากๆนะสำหรับวันนี้
นาตูเข้าน้ำก่อน เออ อ่าจ้าจ้าจ้า
เลย ขอบคุณมากๆนะครับขอให้นาโทงนะครับ
เออเออ
สุขภาพแข็งแรงนะครับอยู่เย็นเป็นทุกข์เลยครับปลอดปลอดภัยนะครับกลับไปเข้าห้องน้ำครับไป
เออ
อีหลาเกรงกันตะกี้ไป
เปรี้ยวไหมหนูเปรี้ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งลูก ไอ้ได้เห็นดูนะ ไปตุ่มกลองเลยนะตุ้งเรา เออมาลาไม้แล้วนี่ตัวเดียว เออเกอกี้ก็จะได้ เอ็นดูเปลมนะครับนี่คุณเนี่ยกับเนี่ยสถานการณ์สดๆแบบรายการสดๆแบบเรียวๆจุดตายจบตีกี้มันครับ <laughs> ว่าไม่เล่นถึงเรื่องกี้แล้วจุดตายก็ต้องเล่นไปกี้นั่น <laughs> นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับเข้ามาเล่กันตั้งแต่ต้นจนจบรายการขอให้ทุกคนนะครับนอนหลับฝันดีนะครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับราตรีสวัสดิ์แล้วพบกันไหมในครั้งหน้ากับ